ฮัลโหลครับ สวัสดีครับผม สวัสดีจากร้านมิกซ์มิวสิคนะครับผม วันนี้ผมมีของแรงมาฝากนะครับ เป็นอ่า power JL นะครับผม พี วี ยี่สิบแปด นะครับผม ตัวนี้เป็นตัวใหญ่นะครับผม ใหญ่มากนะครับผมยาวมากนะครับผม มีเข้ามาพร้อมกันอยู่สองแท่นนะครับผม พี่ๆท่านไหนที่กำลังหาอยู่นะครับ เอาไว้ขับเบสยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับผม ยี่สิบเอ็ด นิ้วข้างละสามละสี่ดอกนะครับผม ตัวนี้ กำลังวัตต์อยู่ที่ แปด โอห์มอยู่ที่ สามพัน วัตต์นะครับผม สามพัน วัตต์ที่ แปด โอห์ม สี่อ่า สี่ โอห์มอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย วัตต์นะครับผม ตัวนี้นะครับผม สอง โอห์มจะอยู่ที่ข้างละ ห้าพัน วัตต์เลยนะครับผม ตัวนี้นะครับผม Power Amp JL PV ยี่สิบเอ็ด นะครับผม เข้ามาใหม่นะครับผม สภาพสวยๆครับผม เดิมๆเลยนะครับผม เดิมๆสวยๆครับผม หม้อแปลงใหญ่มากนะครับผม มีทั้งหมดเอ่อมีอยู่สองแท่นนะครับผมเข้ามาใหม่นะครับผม ตัวนี้ทรานซิสเตอร์ยี่สิบ ยี่สิบสองคู่นะครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสองคู่นะครับผม ตัวนี้ใหญ่มากนะครับผม พี วี ยี่สิบเอ็ด พี วี ยี่สิบแปด นะครับ พี่ท่านไหนที่กำลังหาไปขับรถแห่นะครับผม คาปานะครับผม นี่คาปา คาปามีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ คาปามี ยี่สิบ ตัวนะครับผม นี่ตัวใหญ่มาก สองพันสองร้อย ไมโครนะครับ ใหญ่มากนะครับผม นี่ครับ สวยๆนะครับผม เดิมๆนะครับผม นี่ครับเฟส เดิมๆสวยๆนะครับผม จัดได้สวยมากนะครับผม นี่ครับ มีทั้งหมดสองแท่นนะครับผม JL นะครับผม ใครที่กำลังหา power amp นะครับผม ไว้ขับเบสนะครับผม นี่ผมจะเปิดเครื่องให้ดูนะครับ ครับ สวยๆนะครับผม ใครที่หาอยู่ครับผม ราคาอยู่ที่สองหมื่นห้าพันครับผม สองหมื่นห้าพันห้าร้อยบาทนะครับผม สองหมื่นห้าพันห้าร้อยบาท ถ้ารับเองลดได้สองหมื่นห้านะครับผม ถ้ามารับหน้าร้านลดได้สองหมื่นห้านะครับผม สองหมื่นห้าพันบาท ราคารถนะครับผม ตัวนี้ครับผม ใครที่สนใจกำลังหาอยู่นะครับผม Power Amp พี วี ยี่สิบแปด นะครับผม ขอบคุณครับ